อ่ะยายสอนนะอ่ะสวดมนต์
พนมมือนะโมอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ทำมือดีๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ป๋า
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
ครับ
อืม
สวาขาโตภควตาธัมโม
กา
เก่งมาก
ธัมมังนะมัสสามิกร
ป๋า
ไหว้พระ
าบ
กาบ
เอาหัวลงด้วยสิลูก
กาบ
กราบ
กาบ
อากราบกราบ
อ่ะอ่ะอ่ะยายสอนอ่ะแล้วอีกอันหนึ่งอีกบทหนึ่ง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
อาบ
อืมเก่ง
อืมแล้วยายสอนเพลงอะไรอีก
อ่ะลำวงก่อน
ลอยตรง
ยืน ลำวง
มา
เอามันมาเอาพระอีก
จะสวดมนต์หรือว่าจะลอยกระทงลูก
รอบ บา
สวดมนต์ไหว้พระอืมอ่ะงั้นทำมือสวย
พระเอาพระ ทำมือ
มา
อาบันมือทำมืออย่างนี้ทำมือตรงๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ๆวันมอบอกยายสวดมนต์อีกรอบนึง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
อาบ
กินนั่งนี้สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กราบเลยลูก
ถ้าหนูนั่งอย่างนี้หนูจะกราบไม่ถนัด
เดือด
อืมต้องนั่งอย่างนี้
มันต้องนั่งสวยๆอ่านั่งแบบนี้ อ่านั่งแบบที่คุณยายสอนไปวัดต้องนั่งอย่างนี้
เป็นผู้ชายต้องนั่งอย่างนี้อ่ะสวาขาโตภควตาธัมโม
ลุก ลุก
อ๋อให้ยายทำเหมือนกัน
นี่ เอ้ย
อืม
สวาขาโตภควตาธัมโม
เจ็บ เจ็บ
ธัมมังนะมัสสามิกราบ
กาบ
อืม
อ่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ
สุปัต
กาบ
เมื่อยแล้ว
โอเคนะพอแล้วนะ
เก่งลูกเก่ง
ไหนหันมายิ้มหวานให้แม่ดิ
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานหน่อย นันดาน
ข้าวเหนียวติดมือ
มา
นะโมอีกแล้วยายเหนื่อยแล้วลูก
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
มามา
อ้าวเดี๋ยวสวดสวดมนต์อะไรดี
วันมอ
บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิง
ป๋า น้อง
แมวต้อง
เอาต้องเอาบทนี้ด้วยใช่ไหม
อ่า การบท